เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนชาว Identity V ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องหมึกหลบปืนกันบ้างนะ มันสามารถทำได้นะครับเอาล่ะข้อหนึ่งเลยนะครับหนวดหมึกสามารถใช้บังกระสุนได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะแต่ต้องหามุมดีๆหน่อยนะบางทีเราหลบไม่มิดก็โดนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเทคนิคอยู่ครับคือเสกออกมาตอนที่โคกดยิงพอดีเนาะจังหวะที่โคยิงนั่นแหละกระสุนพุ่งมาหาเราเราเสกขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับเผื่อมีคนไม่เชื่อเนาะเสกออกมาตอนที่ยิงพอดีเห็นไหมนั่นแหละครับเราจะสามารถใช้บังกระสุนได้เลยเนาะเทคนิคนี้คนเล่นหมึกควรรู้ไว้นะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคเซียนอะเทคนิคเซียนจริงๆเอาละครับคลิปนี้เป็นหมึกเนาะก็ต้องเป็นของหมึกอยู่แล้วแหละก็เป็นพี่หลิงนะครับพี่หลิงก็มีน้องขอมาครับมีน้องๆขอมาว่าพี่อยากเห็นพี่หลิงเล่นหมึกอะจะโหดไหมเห็นเล่นหลายตัวนี่โหดเหลือเกินเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่หลิงเล่นหมึกเนี่ยจะเป็นยังไงจะโหดหรือเปล่าก่อนอื่นผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าหมึกเนี่ยต้นเกมมาค่อนข้างที่จะลำบากเนาะลำบากอะไรหนึ่งเลยคือตีใครลำบากมากกว่าจะไล่ได้กว่าจะอะไรได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะหมึกต้องอัพฝั่งซ้ายนะครับต้องอัพ perk ฝั่งซ้ายเนาะซ้ายแล้วก็ล่างนะแต่หลักๆคือเน้นซ้ายนะครับเพราะมันจำเป็นมากเนาะถ้า skill เต็มนี่คือแบบโหดมากอะหมึกเป็นตัวนึงนะครับที่ skill เต็มแล้วโหดฉะนั้นถ้าเต็มตอนต้นเกมเนี่ยครับยังไม่ถึง3เครื่องเนี่ยถ้าเหลือ3เครื่องแล้ว skill เต็มก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับยังถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้ว skin นี้ก็เป็น skin rare ด้วยนะครับขอบทองนั่นแหละถ้าใครไม่รู้เนาะ ดูจากเอฟเฟกต์ดูจากอะไรก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าเป็น skin rare สวยอยู่นะสวยอยู่เหมือนเห็นใครแล้วครับเหมือนเห็นใครแล้วเนาะ เป็นไมไอตัวดีตัวเดิมนะ คือไมไอเนี่ยถ้าเจอตอนต้นเกมจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับและอีกข้อหนึ่งนะใครที่ชอบเล่นไมไอนะครับแล้วเริ่มเกมมานี่เคาะพื้นระวังดีๆนะฮันจะตามเสียงเราได้นะครับแล้วจังหวะนี้โดนไปทีนึงแล้วเนาะยังไม่ได้ใช้ blink นะครับ คือบอกได้เลยว่า โดนแน่นอนอ่ะ blink ยังเหลืออยู่นะแล้วจังหวะนี้พี่หลิงไล่แล้วนะ พี่หลิงไล่แล้ว skill ปลดล็อกแล้วนะครับ skill ขั้นแรกปลดล็อกแล้วเนาะ บอกได้เลยว่ายับแน่นอนนะไมไอจังหวะนี้ยังเหลือ blink อยู่นะ blink ไหมพี่หลิง blink ไหมน่าจะไม่ blink แล้วจังหวะนี้ติด Terror Shock ด้วย skill เกือบเต็มด้วยนะครับ skill เกือบเต็มแล้วนะ โอ้จบแล้วไมไอเอ้ยโดนตอนต้นเกมแบบนี้บอกได้เลยว่าลำบากอะลำบากโคแน่นอนข้อดีข้อหลักของหมึกนะครับคืออย่างที่เรารู้กันเนาะว่าเวลาที่เซอร์จะมาช่วยกันเนี่ยคือมันช่วยลำบากมากเลยนะมีทั้งหนวดมีทั้งอะไรอีกหนวดตีทีนึงแล้วเราตีซ้ำสบายมากเลยอะคนที่มาช่วยเนี่ยบอกได้เลยว่าลำบากอะ ยิ่งหมึกลงห้องวีได้คือแบบคนนั้นเหมือนตายไปแล้วนะเอาจริงๆจังหวะนี้เลยอยู่4เครื่องอยู่นะครับ blink ยังอยู่นะ blink ยังอยู่ที่สำคัญคือ blink ยังอยู่แล้วเหมือนใครมาแล้วครับเห็นไหมตรงนู้น เหมือนจะเป็นโคอนะแล้วโคอก็มาจังหวะนี้พี่หลิงรู้อยู่แล้วนะครับเทคนิคการบังกระสุนเนาะพี่หลิงแกรู้อยู่แล้วเห็นไหมแต่โคไม่ยิงนะจังหวะนี้ช่วยกันไปแล้วแล้วพี่หลิงเทคนิคมาจังหวะนี้ตีไปแล้วครับโดนโคแล้วไมไอยังไงไม่เหลือโดนไปแล้วทีนึง บอกเลยว่าโครอยิงครับเห็นไหมพี่หลิงแกมองอยู่นะแกมองว่าไมไอเดินไปทางไหนเดินไปทางนู้นเหลือ4เครื่องอยู่นะ จังหวะนี้ blink ยังไม่ใช้นะครับยังเก็บไว้อยู่นะ แต่ถ้าใช้ได้ผมแนะนำว่าก็ใช้ไปเลยเนาะ <laughs> คือเพิ่มเกตนะ อ้าวแล้วจังหวะนี้ไมไออยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะอยู่ตรงนั้นนะเห็นแล้วครับเห็นแล้วเนาะเหมือนมีคนมาฮิวจังหวะนี้ล็อกไปแล้วครับแล้วก็โดนเรียบร้อย <laughs> โดนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ step เดิมครับอุ้มไมไอเนาะเวลาที่เราอุ้มอยู่เนี่ยหันอุ้มจำไว้นะครับจำไว้ข้อหนึ่งนะสำหรับมือใหม่ตีแล้วจะไม่ติด cooldown นะ <laughs> แต่จะตีลำบากหน่อยนะนิดนึงแล้วจังหวะนี้ไมไอนั่งไปแล้วนะครับ ไมไอก็ skin สวยดีนะ <laughs> skin ทอง จังหวะนี้ไมไอนั่งไปจังหวะนี้มีคนถอดรหัสเสร็จแล้วครับเหลืออยู่2เครื่องนะจังหวะนี้ แล้วอุ้มตีฟครับมีการอุ้มตีฟมารอเนาะ ไม่เอาไปนั่งเก้าอี้นะครับเอามานั่งตรงนี้เนาะ เอามาดูไว้ใกล้ๆนี่แหละมันจะได้ฆ่าง่ายๆ จังหวะนี้น่าจะไม่เหลือแล้ว มีคนมาครับเห็นอีกาไหมเห็นอีกาไหมเห็นอีกาไหมเมื่อกี้อีกาดีดขึ้นนะครับ แสดงว่ามีคนมานั่นไงล็อกไปแล้วนะครับแล้วก็ตี เทคนิคนี้ไม่ยากครับที่พี่หลิงแกตีเนี่ยไม่ได้คิดลำบากเลยเนาะคือไมไอเนี่ยจะบินอยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วนะครับให้จำไว้นะจังหวะนั้นคือตีได้เลย ไม่โดนก็ช่างขอแค่ตีตีไปเลยถ้าเขาอยู่ใกล้กันเพราะอย่าลืมนะครับว่าจะบินอยู่แล้วคนนึงจะบินคนนึงก็ต้องช่วยถ้าไม่ช่วยเพื่อนก็บินฟรีแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับคือต้องรอเนาะรอให้แบบจะบินจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเกือบบินนะไม่อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ต้องจะบินจริงๆเนี่ยถ้าใครสงสัยก็กลับไปดูได้นะครับย้อนกลับไปดูสักประมาณ20วิเนาะแล้วจังหวะนี้เจ็บ2ครับมีคนนั่งอีกคนนึงนะคือ Mechanic บิน1แต่ blink ยังไม่ใช้นะ จังหวะนี้คืออะไรเหลือเครื่องเดียวแล้วนะครับเหลือเครื่องเดียวแล้วเนาะ perk หูขึ้นนะ จังหวะนี้ perk หูขึ้นคืออะไรอะไรอย่างนี้ มีรอยเท้าครับเห็นรอยเท้านั่นไหมโอ้ Mechanic เอาหุ่นมาช่วยตัวเองครับแล้วก็พับไม้แต่ พี่หลิงแกมีหนวดอยู่แล้วไง tentacle แกวางอยู่ตรงนั้นแกก็ใช้หนวดตีครับแล้วจังหวะนี้มีคนมาช่วยนะติด Terror Shock ไป เรียบร้อยครับเหลือคนเดียวนะจังหวะนี้เหลือคนเดียวแต่ perk หูยังขึ้นอยู่แสดงว่าอยู่แถวนี้เอาแล้วมาช่วยกันไปแล้วครับ ล็อกไปแล้วนะ เห็นทันไหมเมื่อกี้พี่หลิงแกล็อกไปอยู่นะครับแล้วติ๊บโดนตีไปว่ายังไง Mechanic เหลือคนเดียวแล้วครับจังหวะนี้โดนไม่โดนโดนไม่โดน blink ยังเหลือ blink มาตีครับแต่โดนแผ่นไม้พับไปเนาะก็ถือว่าจบแล้วแหละ นั่นไง <laughs> โดน3อย่างนี้เรียบร้อยครับ GG easy เรียบร้อยเรียบร้อย เครดิตพี่หลิงเช่นเคยนะครับอยู่ด้านล่างเนาะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเขามาเป็นทีมนะเวลาที่เราเล่นฮันนะครับแบบใครหลายคนคงรู้ใช่ไหมว่าเจอเป็นทีมที่มา4คนเนี่ยลำบากมากเลยนะคือเขา call กันได้เขาโทรหากันอย่างเงี้ย โอ้ลำบาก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 จริงๆ <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับแต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะก็อย่าลืมนะผมอย่าลืม แปรงฟันด้วยนะครับ